สวัสดีครับก้องพากินนะครับผมวันนี้ก็พามาทำนี่เมนู ต้มขากินะครับผมต้มทิ้งไว้ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมให้มันเปื่อยๆนะครับผมจะได้กินง่ายๆนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับเราก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมชูรสรสดี น้ำปลาเกลืออะไรใส่ลงไปเลยครับผมชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยครับ
ชอบร้องรำกันตรึมเสียงซอดังซึ้งยามสีสา
เนี่ยครับเปิดดู ฝักก็เริ่มอ่อนตัวนะครับผมโรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับผมเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ก็มาแบบรวดลัดตัดตอนนะครับผมมาแบบเร็วๆกันเลยนะครับวันนี้ เสร็จแล้วครับผมนี่หน้าตาน่ากินมากครับผม ต้มขากิหมูนะครับ นี่แซ่บๆครับผม
หาใครเกิน
แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใครเกิน
พูดตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับหนุ่มตรอกราว